สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 16 กันยายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เกป้าแฉโอบาใจหล่นกันก้นตะตุ่มหลังรู้ข่าวทูเคิลเด้งในครั้งนี้ โดยเกป้าสปาราการนะฮะนายด่าน chelsea เปิดเผยบรรยากาศในทีมเมื่อครั้งทราบข่าวปลดเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลเมื่อกว่า 10 วันก่อนว่าใจหายทั้งทีม โดยคนที่เก็บทรงไม่อยู่สุดคงจะเป็นกองหน้าปีแอร์เอเมริก อบาเมยองเพราะซี้กับกุนซือคนนี้แต่ทางทูเคิลชื่นชื่อนะว่ากุนซือหัวแข็งจึงงัดกับประธานสโมสรท็อตโบรีหลายเรื่องกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายคือความปราชัยที่ซาแกร็บจึงตกเก้าอี้ทันทีและก็ตั้งเกรแฮมพอตเตอร์คุมแทนและคนที่ใจหายที่สุดเมื่อบอสดอยจากไปก็คือโอบาเมยองเพิ่งมาจากทางบาร์เซโลนาและหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือทูเคิลชักชวนเขาเข้ามาเป็นเรื่องจริงว่าวันแรกที่เข้ามายังมีแผลเป็นเล็กๆอยู่ด้วยซ้ำไป และเพียงไม่กี่วันทูเคิลเองก็โดนไล่ออกไปแกเลยขวัญเสียเล็กน้อยหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปในเวลาเพียงแค่ 2-3 วันมันช่างบ้าบอลเหลือเกินหากเอาตัวเองไปนั่งอ่านใจในครั้งนี้เจ้าของค่าตัว 10 ล้านปอนด์ได้ลง 2 ตัวจริงในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มทำไปแล้วถึง 1 แอสซิสต์จากนี้คิวแข่งว่างจนกว่าจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหลังเบรกทีมชาติพบกับทางคริสตัลพาเลซวันที่ 1 ตุลาคมที่ถึงนี้ มัลดินี่เผย chelsea สนดึงเลเอาเสริมทัพตัวจริงโดยเปาโล มัลดินี่ผอ.ลูกหนังเอซีมิลานได้เผยมาว่า chelsea แสดงความสนใจดึงราฟาเอล เลเอาไปเสริมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็เป็นการทาบทามอย่างไม่เป็นทางการพร้อมรับการเจรจาต่อสัญญากับทางปีกโปรตุเกสยังไม่คืบหน้านะ โดยเปาโล มัลดินี่ผู้อำนวยการสโมสรเอซีมิลานยักษ์ใหญ่แห่งศึกกันโชสลาตรีออกมาเปิดเผยนะว่า chelsea ยอดทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจดึงตัวราฟาเอล เลเอาปีกจอมเลื้อยของทีมไปเสริมทัพจริงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สโมสรตัดสินใจปฏิเสธไปพร้อมยอมรับนะว่าการเจรจาต่อสัญญากับดาวเตะชาวโปรตุเกสซึ่งมีค่าที่สัญญาอยู่ที่ 150 ล้านยูโรนั้นยังคงไม่มีความคืบหน้าหลังสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในปี 2024 ในครั้งนี้ โดยบิ๊กบริหารปีศาจแดงดำได้กล่าวว่าการต่อสัญญากับเขานั้นเป็นสิ่งที่เราพยายามดำเนินการมาหลายเดือนแล้วแต่ทางราฟารู้ดีนะว่าตอนนี้จุดยืนของเราที่ต้องการใช้เขาอยู่กับเราต่อไปนั้นยิ่งหนักแน่นกว่าเดิมส่วนเรื่องของ chelsea นั้นพวกเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาแบบเป็นลายลักษณ์อักษรแต่มันก็มีการทาบทามเข้ามาอย่างไม่เป็นทางการซึ่งมันก็ถูกปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอตเตอร์ผิดหวังคุม chelsea เกมแรกจบด้วยแต้มเดียวแม้พอใจลูกทีมที่ทุ่มเทเต็ม 100% นะ โดยเกรแฮมพอตเตอร์นายใหญ่ของ chelsea กล่าวหลังเกมในการคุมทีมที่จบด้วยผลเสมอเรดบูลซัลซ์บวร์กเป็นต่อ1ในเกมแชมเปี้ยนลีกและก็ทำให้พวกเขามีคะแนนเดียวจาก 2 เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งทางราฮีม สเตอร์ลิงกลายเป็นนักเตะคนแรกในยุคของพอตเตอร์ที่ยิงได้ประตูได้นะฮะก่อนที่ chelsea จะพลาดเสียประตูตามตีเสมอในช่วง 15 นาทีสุดท้ายของเกมและจบลงด้วยผลเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่ามันน่าหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากกับการที่เราได้เพียงแค่1คะแนนในเกมนี้แต่ผมคิดว่าการทำงานของทีมเป็นไปได้ด้วยดีพวกเขาทุ่มเททุกอย่างลงไปและผมภูมิใจกับสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมามันไม่ง่ายสำหรับผมและแน่นอนว่าสำหรับลูกทีมของผมเราเพิ่งร่วมงานกันพวกเขาต้องทำงานกับโค้ชใหม่แต่ผลออกมาก็คือการทำงานกันอย่างมืออาชีพซื่อสัตย์กับงานตอบสนองกับการซ้อมนี่คือสิ่งที่น่าพอใจ chelsea จะลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกในเกมที่ 3 พบกับทางเอซีมิลานในบ้านของตนเองวันที่ 6 ตุลาคมที่ถึงนี้ พอตเตอร์เสมอตัวเกมเปิดสิงห์บลูรุกไม่คมแถมหลังเปราะ 5 ข้อ chelsea แค่เจ้าซัสบวกนะ โดยเกรแฮมพอตเตอร์นายใหญ่ป้ายแดงของ chelsea เปิดตัวในเกมแชมเปี้ยนลีกได้ไม่สวยเท่าที่ควรนักเมื่อพาทีมเฝ้าบ้านโดนเรดบูลซัสบวกไล่ตามตีเสมอ 1-1 จากเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 วันพุธที่ 14 กันยายนที่ถึงนี้ จาก1แต้มที่เก็บได้ในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ส่งผลให้สิงห์บลูยังรั้งอันดับบ๊วยของกลุ่มต่อไปโดยกุนซืออิงลิชมีงานหนักที่ต้องแก้ไขให้กับทีมมหาเศรษฐีนี้พอสมควรนะเริ่มที่1กันก่อนก็แล้วกันทีมชุดแรกของพอตเตอร์บอกอะไรกับเราได้บ้าง โดยกันนี้เทียบจากเกมล่าสุดซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของโทมัสทูเคิลนะฮะพอตเตอร์ตัดสินใจ rotation ทีม3ตำแหน่งจากเกมออกไปแพ้ดินาโมซาเกร็บ 1-0 จำนวนนี้เป็นที่น่าสังเกตนะว่านายใหญ่คนใหม่ของสิงห์บลูจะแจง drop คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ใหม่ที่ทูเคิลดึงมาร่วมทีมหลังลงไปเป็นนั่งตัวสำรองพร้อมกันทั้งทางคาริดูคูริบารีและก็เวสลีย์โฟฟาน่าซึ่งถูกบรรดากูรูจ้วกนะว่าเป็นการซื้อที่ผิดพลาดและใช้เงินมากจนเกินจริงกว่า100ล้านปอนด์สำหรับรายการนี้ ส่วนอีกตำแหน่งเป็นแบ็กซ้ายซึ่งงานนี้นะฮะก็ไม่น่าแปลกใจที่อดีตกุนซือทีมไบรตันส่งมาร์คกูกูเรยาเด็กเก่าของตนเองกลับมาเป็นตัวจริงแทนที่เบนซิเวลที่ได้ออกสตาร์ทนัดที่แล้วเท่ากับว่าพอตเตอร์เล็งเห็นว่าเกมรับของ chelsea มีปัญหาหลังเสียประตูมากจนเกินควรในช่วงซีซั่นนี้และตัดสินใจ ล้างบางเด็กในคาถาของทูเคิลอย่างที่เห็นแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเจโก้ก่อความผิดพลาดนะและมันสำคัญเนื่องจากเป็นโอกาสเปิดโอกาสให้เรดบูลซัสบวกช่วงประตูคืนในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 2 ประเดิมเกมยากตั้งแต่หัววัน โดยอันที่จริงแล้วหลังถูกดึงมาคุมทีมแทนที่ทูเคิลกุนซือวัย 17 ปีรายนี้จะต้องประเดิมโชว์ฝีมือเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานัดบุกไปเยือนฟูแล่มด้วยซ้ำไปหากแต่หลังจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เกมดังกล่าวที่คาราเวนคอชเทจจึงถูกเลื่อนออกไปและก็ทำให้พอตเตอร์ต้องประเดิมทำหน้าที่ในเกมเปิดบ้านต้อนรับเรดบูลซัสบวกแทนนะฮะซึ่งถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาได้สัมผัสกับเกมถ้วยหูใบใหญ่ อย่างไรก็ตามพอตเตอร์เองก็เคยมีประสบการณ์ในการคุมทีมลงเล่นถ้วยยูโรปาลีกมาก่อนแล้ว สมัยเป็นนายใหญ่ทีมออสเตอร์ซุนในลีกสวีเดน โดยเขาสร้างชื่อพาทีมไต่ระดับจากดิวิชั่น 4 ตั้งแต่ปี 2011 เลื่อนชั้นขึ้นไปคว้าสิทธิ์ เตะถ้วยดังกล่าวในช่วงซีซั่น 2017 ถึง 2018 แถมเอาชนะกาลาตาสลายทะลุเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จเพิ่มเติมกันอีกด้วย ขณะเดียวกันพอตเตอร์เป็นกุนซืออังกฤษรายที่ 8 ที่ได้คุมเต็มทีมฟาดแข้งถ้วยแชมเปี้ยนลีก และก็เป็นคนที่ 2 ในทีม chelsea ต่อจากทางแฟรงค์แลมพาร์ดถึงอย่างนั้นก็ตามจำนวนนี้มีแค่ 2 รายเท่านั้นที่ประเดิมพาทีมกำชัยได้ในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดแรกของพวกเขาคือ เครกเชคสเปียร์และก็ไมเคิลคาริกในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 3 โอบามิยองดูแล้วไม่ใช่คำตอบนะ โดยพีแอร์เอเมริกโอบามิยองอดีตกองหน้าทีมอาร์เซนอลถูก chelsea ดึงตัวจากทางบาร์เซโลน่ากลับสู่ลอนดอนให้เป็นตัวแทนของโรเมลูลูกากูและก็ติโมเวนเนอร์แม้ว่าพอตเตอร์จะย้ายมารับงานแทนที่ทูเคิลแล้วแต่เขาก็เลือกส่งดาวโปรยวัย 33 ปีลงเล่นเป็นตัวจริงต่ออีกเกมหลังสตาร์ทแอฟริกันได้ประเดิมสนามกับทางสิงห์บลูนัดออกไปแพ้ดินาโมซาแกร็บ โดยเป็นออกหลังผ่านไป1ชั่วโมงและแล้วในเกมกับทีมออสเตรียสตาร์ผิวสีก็หนีไม่พ้นโดนถอดออกอีกตามเคยเนื่องจากไม่อาจจะสร้างผลงานได้ดีโดยเหตุผลของความเชื่องช้าประกอบกับอายุที่มากยิ่งขึ้นซึ่งบ่งบอกให้เห็นว่าเขานั้นพ้นจากจุดสุดยอดไปแล้วและพอตเตอร์น่าจะต้องเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าคนใหม่ในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมเนื่องจากเกมเมื่อวันพุธฟ้องอยู่นะฮะว่าทนโทษว่าสิงห์เนี่ยยังประสบปัญหาขาดหัวหอกตัวเป้าจำพวกโป้งเดียวปิดบัญชีซึ่งแม้จะมีโอกาสสับไกลรวมแล้ว 17 ครั้งแต่ว่าเขาส่งบอลเข้ากรอบได้เพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น ต่อมาข้อที่ 4 ราฮีมเดอะแบกของสเตอร์ลิง โดยการขาดหัวหอกที่สามารถผลิตสกอร์อย่างเชื่อถือได้ทำให้สเตอร์ลิงจำเป็นต้องร่วมแบกรับภาระตรงนี้อย่างหนักซึ่งอันที่จริงแล้วเขาเกือบจะได้เป็นฮีโร่ของเกมอยู่แล้วหากไม่โดนเรดบูลซัดบวกซัดลูกตามตีเสมอเข้าให้ซะก่อนถึงอย่างนั้นก็ตามอย่างน้อยประตูของสเตอร์ลิงซึ่งได้รับรางวัล Man of the Match ก็บังเกิดต่อหน้าแกเรต เซาเกตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษที่เตรียมประกาศรายชื่อนักเตะชุดเนชั่นลีกฟัดกับทางอิตาลีและเยอรมันออกมาในวันพฤหัสบดีนี้และในขณะเดียวกันปีกจอมลีลาก็สร้างผลงานมีส่วนร่วมกับประตูทั้งยิงและก็แอสซิสต์250 ลูกแล้วกับทุกสโมสรที่เขาค้าแข้งด้วยจำนวน 158 ประตูกับอีก 92 แอสซิสต์ซึ่งแบ่งออกเป็นได้เป็นดังนี้ Liverpool 23 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้ 131 ประตูกับอีก 74 แอสซิสต์ chelsea 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นอกจากทางสเตอร์ลิงแล้วริชเจมส์กับเมสันเมาส์2ดาวเตะอังกฤษก็มีส่วนร่วมในการทำให้สิงห์บลูได้ประตูออกนำทีมเยือนเช่นเดียวกันจึงเชื่อกันว่า3สตาร์จากสแตมฟอร์ดบริดจ์น่าจะควงกันมีชื่อติดโผทีมทรีไลออนชุดล่าสุดนี้ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วและสุดท้ายข้อที่ 5 นะฮะนัดต่อไปของ chelsea โดยไม่เพียงเกมพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้กับทางฟูแล่มทีมร่วมเมืองจะถูกประกาศให้เลื่อนออกไปเท่านั้นแต่เกมสัปดาห์นี้นัดต้อนรับ Liverpool ของ chelsea ก็ถูกเลื่อนออกไปแล้วเช่นเดียวกันก่อนหน้าพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ซึ่งมหานครลอนดอนจำเป็นต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความเรียบร้อยนับพันนายฉะนั้นกว่าที่พอตเตอร์จะได้สำแดงฝีมือฤทธิ์เดชต่อในเกมที่ 2 ของพวกเขากับเมืองเศรษฐีแห่งเมืองกรุงจึงต้องรอจนถึงช่วงต้นเดือนหน้านัดบุกไปทำศึกดาร์บี้แมตช์กับทางคริสตัลพาเลซเนื่องจากเข้าสู่ช่วงฟีฟ่าเดย์ที่มีคิวของเกมทีมชาติเข้ามาแทรกแซงพอดิบพอดี และข่าวล่าสุดของ chelsea ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก FC ท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ